ทางมาถึงมวยคู่ที่ 3 ของรายการในวันนี้ ในพิกัดน้ำหนัก 43 กิโลกรัมนักมวยฝ่ายแดง เกาะเต่ากอเกมท่าไคร้และนักมวยฝ่ายน้ำเงินยอดกตัญญูเกียรติบัณฑิตเยี่ยม ครับมวยคู่นี้มีรางวัลพิเศษถึง 20,000 บาท เอาคู่ต่อไปหนึ่งโดนคูณกับพญาปราบส่งเดิมพันที่ประชาสัมพันธ์ครับ
เดินทางมาถึงตรงนี้ครับเป็นคู่ที่ 3 ถือว่าเป็นคู่มวยที่ทีมผู้ประสานครับไม่ว่าจะเป็นเลขานันพิชิตมวยสยาม แล้วก็